ผู้จัดและนักแสดงรุ่นใหญ่นกจริยาวันนี้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show ย้อนตำนานรักจีบพระเอกตัวท็อปของวงการอย่าง จอนนี่แอนโฟเน่ก่อนและเพราะอะไรถึงเคยมีวินาทีเกือบเดินออกมาจากชีวิตคุณสามี อยู่ในแวดวงการแสดงหนุ่มๆเข้ามาเยอะไหมเอ่ย นกจริยา มีค่ะมีพี่ๆใดๆก็เข้ามาคุยโน้นนี่นั่นนะคะแต่เราเป็นคนระวังตัวไม่คุยกับใคร แล้วยังไงทำไมพระเอกดังอย่างคุณจอนนี่ถึงได้เข้ามาได้ใครจีบใคร นกจริยา เราจีบเขาค่ะเราก็หาเบอร์โทรของเขาเรานี่ทอดสะพานตลอดค่ะยอมรับว่าเป็นขี้โมมากกว่าขี้หึง มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งถอยรถชนพูดง่ายๆคือนกจริยาเกือบจะสามี นกจริยา มันเคลียร์กันไม่ได้ค่ะแล้วนกก็โกรธแล้วจะขับรถกลับบ้านตัวเองเขาก็เลยเดินมาเอาของเราก็แบบไม่ง้อเราด้วยเราก็จอดเราไว้หน้าบ้านแล้วก็ถอยถอยถอยแล้วเห็นพี่จอนเดินเข้าประตูไปแล้วใจเราคิดว่าตายแล้วก็พุ่งไปใส่ประตูเลยถามว่าโดนไหมเขานอนอยู่ใต้ประตูค่ะ แล้วจับได้อย่างไรเอ่ย นกจริยามันมาโป๊แตกวันที่อยู่ดีๆเราไปเยี่ยมพี่จิ๋มแล้วก็ถามถึงว่าพี่จิ๋มขาน้องคนนี้เขาเป็นอย่างไรพี่จิ๋มตาออกมาว่าคนนี้หรือต้องไม่ธรรมดานกก็เลยโทรหาช่างแต่งหน้าเลยมีอะไรไหนเล่าให้ฟังสิบอกออกมาทุกสิ่งทุกอย่างว่าพูดว่าอะไรก็เลยมีความรู้สึกว่างั้นขอเคลียร์เลยดีกว่านกก็เลยพูดเป็นประโยคเลยว่าผู้ชายพูดอย่างนี้ผู้หญิงพูดอย่างนี้นัดกันตรงนี้เอาไงเขาก็บอกว่าโอเคจบ รักคือความไม่แน่นอนคืออย่างไรเอ่ย นกจริยาคือพี่เป็นคนที่เมื่อเขาเดินออกนอกบ้านแล้วพี่ไม่ตามพี่ไม่เคยเช็คไม่เคยค้นกระเป๋าพี่ไม่เคยอะไรพี่อยากได้พื้นที่สบายใจก็เคยพูดว่าถ้าเดินออกไปอย่าสร้างความเดือดร้อนให้ที่บ้านนะถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรถ้ารู้แล้วก็ไม่ได้นิ่งต้องให้เกียรติพี่32 ปีถือว่ายิ่งใหญ่มากแต่พี่นกบอกว่าไม่คอมมิตว่าจะเป็น33 34หรือ35นกจริยาใช่ค่ะปีหน้าอาจจะเลิกกันก็ได้คือที่เขาไม่น่ารักมุมนั้นมันมีแต่หลายๆมุมของเขาน่ารักแล้วเราก็เอามาเวทกันว่าเราจะยังเดินไปด้วยกันต่อกับคนนี้ได้ไหม พี่นกเคยเวทกันขนาดนี้เพราะเราเคยคิดว่าจะไม่ไปต่อเคยถึงจุดนั้นไหม นกจริยาเคยถึงจุดนั้นค่ะเก็บผ้าเก็บผ่อนรอเลยแต่เขาก็เดินกลับเข้ามาแล้วบอกว่าเขาอยู่กับคนอื่นไม่ได้เขารู้ตัว เขาจะปรับปรุงในส่วนนี้เราก็ยังให้โอกาสกัน